วิธีดับกรรมวิธีเดียวคือมักมีองค์8ตรัดไว้ในพระสูตรเรื่องสิ่งเรื่องกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ6อย่างจัดอยู่ในข้อที่6คือกรรมะนิโรธคาไม่นีปฏิปทาแปลว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือ,อ่งกรรมมีวิธีเดียวคือมัก8ดังนั้นโยมจะไปทาวิธีแก้กรรมยังไงไม่มีทางกรรมยังอยู่เหมือนเดิมเว้นปฏิบัติมัคแ จะสิ้้นไปไปดแล้วมรรคแปดต้องพึ่งคนอื่นไหมไม่ต้องพึ่งไม่ต้องพึ่งพิธีกรรมไม่ต้องพึ่งใครในโลกพึ่งตัวเองมรรคแปดข้อเนี่ยสองข้อแรกคือปัญญาสามข้อกลางคือศีลสามข้อท้ายคือสมาธิมันก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเองหรือมรรคแปดถูกย่อเหลือสองคือสมถะกับวิปัสสนา แค่นั้นเองดังนั้นนี้คือวิธีดับกรรมที่ถูกต้องสมถา,าวิปัสนาหรือศินสมาธิปัญญาหรือมรรคแปดอันเดียวกันหมดนะวิธีอื่นไม่ใช่เราจะไปนั่งเอาสายสินพันหัวผูกกันแล้วก็บางสกุลเป็นตายนะไม่ได้ผลนั่นคือความเชื่อของบุคคลอื่นมันก็อยู่ที่ยมจะเชื่อพ,พระพุทธเจ้า หรือ,อยอมจะเชื่อท่านผู้รู้ใดๆในโลกที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าใช่ไหมก็ต้องวัดศรัทธานี่คือศรัทธาสัมปทาการเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าและคําสอนของตถาคตว่าโยมมีศรัทธาเพียงพอไหมต่อพระพุทธเจ้าถ้าศรัทธาเพียงพอ,อยมก็จะอ๋อพระพุทธเจ้าบอกวิธีแก้กรรมอย่างนี้ดับกรรมอย่างนี้ยมก็จะปฏิบัติตาม